พระพุทธเจ้าที่ปรากฏในพระไตรปิฎกและคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาคือ สุเมธดาบส ซึ่งเป็นชาติที่พระองค์ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าองค์ก่อนคือ พระทีปังกรพุทธเจ้า ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล
สุเมธดาบส ซึ่งเป็นชาติที่พระองค์ได้รับการพยากรณ์
จากพระพุทธเจ้าองค์ก่อนคือพระทีปังกรพุทธเจ้า ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล
ก่อนที่จะมาเป็นสุเมธดาบส พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นสุเมธพราหมณ์ ซึ่งเป็นผู้มีทรัพย์สมบัติมหาศาล แต่เมื่อบิดามารดาเสียชีวิตแล้ว พระองค์เกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตทางโลก จึงสละทรัพย์สมบัติทั้งหมดและออกบวชเป็นดาบสในป่าหิมพานต์ จนบำเพ็ญตบะและได้บรรลุอภิญญา มีความสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ในกาลนั้นมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก นามว่า พระทีปังกระพุทธเจ้า ขณะที่ชาวเมืองกำลังเตรียมเส้นทางเพื่อรับเสด็จพระพุทธเจ้าและพระสาวก สุเมธดาบสได้เหาะผ่านมาเห็น จึงลงมาช่วยปรับปรุงเส้นทาง และได้เลือกทำหน้าที่อันยากลำบาก คือการนอนคว่ำหน้าเป็นสะพานข้ามหลุมโคลน เพื่อให้พระทีปังกระพุทธเจ้า และพระสาวก400,000 รูป เสด็จเหยียบข้ามไปได้โดยไม่เปื้อนโคลน
ด้วยจิตอันเปี่ยมด้วยศรัทธาและความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อโปรดสรรพสัตว์ พระทีปังกรพุทธเจ้าเมื่อเห็นดังนั้น จึงได้ตรัสพยากรณ์ว่า สุเมธดาบสผู้นี้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล นามว่าพระโคตมพุทธเจ้า นับเป็นการเริ่มต้นการบำเพ็ญบารมีอย่างจริงจัง ตลอดระยะเวลาสี่อสงไขยกับอีก 100,000 มหากัป เพื่อให้ครบถ้วนในทศบารมี 10 ประการ ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา จนกระทั่งได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติสุดท้าย